พบช้างสองเชือกค่ะเสียชีวิตคาอ่างเก็บน้ำโดยที่ไม่ทราบสาเหตุค่ะ ผู้สื่อข่าวรับรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสวนผึ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอสวนผึ้งเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเข้าไปตรวจสอบซากช้างตายสองเชือกนะคะหลังจากรับแจ้งจากชาวบ้านว่าช้างเชือกแรกนอนตายอยู่ในน้ำและช้างอีกหนึ่งเชือกอยู่ในสภาพผอมโซขาดคนดูแลนะคะที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านผู้ยางหมู่สี่ตำบลป่าหวายอำเภอสวนผึ้งเมื่อไปตรวจสอบซากของช้างดังกล่าวที่ล้มตายมาแล้วประมาณหนึ่งวันส่วนช้างอีกเชือกที่นอนป่วยหนักนะคะทางปศุสัตว์อำเภอเข้าไปตรวจสอบเพื่อช่วยเหลือเป็นการด่วนค่ะแต่ล่าสุดมีรายงานเข้ามาว่าช้างที่ป่วยหนักได้ล้มลงไปอีกหนึ่งเชือกจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่าช้างถูกล่ามโซ่ที่ข้อเท้าอยู่ทั้งสองเชือกเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังอยู่ระหว่างการพิสูจน์หาสาเหตุที่ทำให้ช้างทั้งสองเชือกเสียชีวิตในเวลาใกล้เคียงกัน โดยลำพังแล้วการที่ช้างจะป่วยตายพร้อมกันนั้นเป็นไปได้ยากหรืออาจจะโดนยาเบื่อซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเร่งหาสาเหตุอยู่และจะได้ติดตามหาเจ้าของช้างว่าเป็นของใครเพื่อมารับทราบว่าช้างทั้งสองเชือกนั้นตายแล้วค่ะ